อะมานั่งอยู่นี่เอง
ตกลงพี่เวียเป็นเกย์ไหม รู้ยัง
ยังเลยอะ ไม่รู้ต้องทำไงถึงจะรู้
โอ้ย
หลอกจับมือพี่เขาสิแก
มีเวลาแค่3 เดือนนะลุยได้แล้ว
คือ ผมเห็นพี่เวียหาอยู่อะครับก็เลยยื่นให้
มึงต้องการอะไรจากกู
อะไรนะครับ
เอาจริงๆแล้วอ่ะ กูไม่ติดใจหรอกนะ ที่มึงชอบเอาชุดผู้หญิงมาใส่แล้วนั่นอ่ะ เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย เฮ้ย โอเคใช่ไหม
เลิฟไม่เป็นไรค่ะ
อาจจะดูไม่เคยดีอาจจะมีไม่เคยพอถ้าเลือกชายในฝันฉันไม่ได้ไปต่อคงจะมีเพียงอย่างเดียวคือว่าฉันที่ฉันชอบคือการยืนตรงนี้ ได้มาเงินอยู่ใกล้เกินกว่าคนไหน
โอเค งั้น ผมไปก่อนนะ
ที่ได้อยู่ใกล้เธอ ได้มายืนข้างๆเรากับอยู่ในฝันที่ต้องตื่นเสมอ ฉันคือผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพออยู่ใกล้ๆกันแต่เธอไม่เคยจะหันมามองถ้าฉันจะเปลี่ยนจากคนที่อยู่ใกล้เปลี่ยนไปเป็นคนหนึ่งที่ใช่ต้องทำยังไงบอกที่ได้ไหมให้ฉันโชคดีพอ
ฝันดีจัง ไม่ได้ฝันไปเหรอวะ พี่เวียครับ คือพี่เวียกำลัง
คุณจะเป็นอะไร ชอบแบบไหนมันก็สิทธิ์ของคุณ แต่คุณมาล้ำเส้นกันแบบเนี้ย ผมไม่ชอบ ขอโทษนะต้องพูดตรงๆ
ในที่สุดสาวน้อยก็ได้พบคำตอบ ข่าวดีคือชายหนุ่มที่เธอรักไม่ได้ชอบผู้ชาย แต่ข่าวร้ายนั้นเจ็บยิ่งกว่า เพราะเขาดันเกลียดเธอในร่างผู้ชายไปซะแล้ว โธ่อีหนู